คุณธนาธรที่เป็นพิธีกรอีกท่านเหรอครับมาบ่อยเป็นเหมือนพิธีกรเลย ในรอบนี้ก็คือมาก่อนกับมาหลังที่ตกลงกันไว้ถูกไหม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ต้องนานกว่าจะมา แม่ประชดประชันละถนัด เดี๋ยวหาพรรคประชาชนจัดมาหนักๆเลย สัปดาห์ที่จะถึงนี้จัดมาสักวันละคน อาทิตย์ได้อีกสัก5 คน ดีไหม จัดมาหนักๆคุณรังสิมันต์โรมถ้าอยู่ ผมอยากได้ข้อมูล คุณมาชี้เลย จุดไหน
ตัดไฟ
ที่คุณต้องการให้ตัดมันยังพูดสับสนกันจนกระทั่งเกิดมาตรการคนละครึ่งแล้วเนี่ย ตัดไฟครึ่งหนึ่ง กรุณามา present หน่อยมันจะได้ตรงกัน
เออ
จะได้ไปถามทางด้านของการไฟฟ้า
ค่ะ
เพราะล่าสุดเมื่อวานสบช.เขายืนยันว่าปรากฏข้อมูลอันพึงเชื่อได้ประการหนึ่ง
ค่ะ
ว่าเกี่ยว
เกี่ยวกับแก๊ง
กับขบวนการคอลเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์
ยาเสพติด
อาชญากรรมยาเสพติดเพียงแต่ว่าเพื่อความรอบคอบไปเจรจาเขาก่อน
ให้กฟผ.กับกระทรวงมหาดไทยไปพิจารณาดูตามสัญญาและให้เริ่มจากมาตรการเบาไปหาหนักค่ะ
ท่านผู้ชม คือเมื่อวานนี้ผมย่อมเกิดแรงบันดาลใจถูกไหม
ค่ะ
อย่าเลยจะมาแซะบอกมาบ่อย มาบ่อยๆชอบ ถ้าเกิดธนาธรกับไอติมกับรังสิมันต์โรมยังไม่ได้มาทำเสียงประสานกันเลยนะ
บอยแบนด์
เสียงประสาน ไม่อยากจะจินตนาการ พี่คาดว่า YouTube แตก น้องเชื่อพี่ไหม
รับเสียงไม่ไหวใช่ไหมคะ
ใช่
ความถี่
โอ้โห
<laughs> ความถี่ของเสียงแต่ละท่าน
แล้วแต่ละคนจะมีความมุ่งมั่นแบบชนิดที่ตัวเองร้องในแนวทางของตัวเอง
<laughs> ไม่ได้ฟังเพื่อน
ทีมงานเองไม่เตรียมมาอีกเหรอเมื่อวานพูดไปแล้วนะระหว่างรอแขกเนี่ยท่านผู้ชมคือ เท่า3 คนในสไตล์ตัวเองเนี่ยไอติมเคยมา รังสิมันต์โรมร้อนๆเลย
ใช่
แล้วก็มีธนาธร3 รูปแบบเลย
ค่ะ
เองไม่ได้เตรียมเหรอ
คุณไอติมก็ร้องที่นี่แหละตอนนั้นน่ะ
อาทิตย์ที่จุดเริ่มต้น หลังจากนั้น บรรดาพลพรรคสีส้มเนี่ยไปรายการไหนถูกขอให้ร้องเพลง จริงๆ
ใช่
<laughs> นี่เพราะฉะนั้น ยินดีมาก ไม่ต้องแซะ ยิ่งแซะยิ่งเชิญ เดี๋ยวกลายเป็นว่าฝั่งส้มมาแซะ เพื่อจะหาเรื่องให้เชิญเป็นยังไง อันนี้เป็นจินตนาการที่มันจะเกิดความอึกทึกมากใครจะว่าไงก็ตามที ถ้าเกิด3 คนนี้มาร้องเพลงเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้น ธนาธรเป็นยังไง ธนาธร เขาเลือกที่จะร้องเพลง
คน ดนพี่มา
ศักดิ์ศรีแม่ปิง
ที่เป็นสัญลักษณ์ประมาณว่าจะไปเขยลำพูน
เจ้า ใจพี่ยังร้อง
แม่น้ำปิงผ่านเชียงใหม่กับลำพูน
ความรักลุ่มเล้าคลั่งไคล้ น้ำคำ ของคนเมืองใต้ จะจริงแท้แค่ไหนสาวเชียงใหม่คนใครทวิน ชีพสลายยังไม่คลายรักเจ้า จริงดังใจหรือเปล่า วันเกรงเคลือบเอาที่ลิ้น รักจริงเพียงหัวใจแด่ดิน ไม่วายเว้นทวิน มีสิ้นความรักได้เลย
ภาพไปหยุดอยู่มุมหนึ่ง
น้ำปิงล้น
สังเกตดู ท่านผู้ชม มือไม้นี่ออกลีลาประกอบไม่วายเว้นทวิน
ที่เปี่ยมฤดี
อีกนิดหนึ่งอย่างนี้แล้ว
เจ้าเอ๋ย
นี่ คือเมื่อวานนี้กล้องจับแคบไป้นิดหน่อย
แล วคงละ
เลยไปเอาภาพเบื้องหลังไปดูเห็นไหม
เลย
มีโบกซ้ายโบกขวา
ไม่ เหมือนเอ่ย
ถ้าจะเอาอีกสไตล์หนึ่งถ้าเกิด 3คนนี้มาร้องเพลงเดียวกันไหนเต็มซิ
โอ้สาวเชยไม่เคยเนื้อ
จะเป็นให้ได้ดังตั้งใจ
ไอเต็ม
และความตั้งใจของฉันคือการได้ใกล้เธอ เฝ้าคอยนับวันที่จะเจอขยับเข้าไปให้ใกล้เธอเสมอ แต่ความเป็นจริงมีใครหลายคนไม่ต่างกัน เฝ้าคอยแข่งขันประลองหัวใจมอบให้เธอ
อ้าวแล้วถ้าเจออีกคนหนึ่งนะน้อง
เธอคือจุดหมายปลายทางของใจ
ค่ะ
เอาท้ายๆเลย
ของใครต่อใครที่เขาต้องการจะใกล้เธอ
ตั้งท้ายๆเลย อารังสิมันต์โรมมันจะเกิดอะไรขึ้นเราจินตนาการได้ไหม
ก็เป็นคนไม่ต่าง
ถ้า3คนนี้มาอยู่บนเวทีเดียวกันที่นี่เนี่ยไหน
อมไม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากให้ใครมาพัวพัน อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม ถึงแม้ว่าฉันยังรักอยู่ใครๆก็รู้ก็ดูออกแต่จะไม่ยอมให้เธอหลอกอีกต่อไป พรุ่งนี้จะขอไปให้ไกลไม่อยากเจอใครที่ใจดำจะไม่เชื่อคนที่น้ำคำจำใส่ใจ แซงทำเป็นดีบอกไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากให้ใครมาพัวพัน อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเพ้อมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม แซงทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่ อยากจะพักหัวใจ ไม่อยากให้ใครมาพัวพันอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังไว้อย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม อมพระมาพูดก็ไม่เชื่ออมพระมาพูดก็ไม่เชื่ออมวัดมาพูดก็ไม่เชื่อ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 
นี่ entertain ขาดไปคนหนึ่ง แบงค์
คุณแบงค์โต๊ะริมร้องเพลงโต๊ะริม ค่ะ
โอ้ผมไม่อยากจะจินตนาการนี่คือฝันที่รอคอยเลย ถ้าเกิดปรากฏการณ์นี้มาร้องเพลงเดียวกันแล้วแต่เลยทั้งคู่ทั้ง3คน4คน สักขีแม่ปิงก็ไม่เร็ว อารังสิมันต์โรมคงจะแบบ มีสิ้นความรักได้ใช่ไหมอีกฝั่งนึงก็แนวหวานอีกฝั่งนึงก็อ่านงานวิชาการอยู่อะไรอย่างเงี้ย